พระเจ้าตรัสว่า เพราะฟ้าสวรรค์สูงเหนือแผ่นดินโลกฉันใด วิถีของเราสูงกว่าทางของเจ้า และความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าฉันนั้น พระเจ้าที่รัก ลูกขอวางใจในพระสัญญาของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงรู้ดีว่าจะต้องทำอย่างไร ลูกขอมอบสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ลูกขอมอบปัญหาและความทุกข์ใจไว้ในมือของพระองค์ ลูกขอวางใจในการจัดเตรียมของพระเจ้า เพราะพระองค์มีพระประสงค์สำหรับชีวิตของลูก ลูกอาจไม่เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่พระองค์ทรงล่วงรู้ทุกสิ่ง และชีวิตของลูกอยู่ในน้ำพระทัย อยู่ในแผนการที่ยอดเยี่ยมของพระองค์ ลูกขอวางใจในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน